พี่โยไอ้300ผู้เล่นนะ
เอาไปพูดจริงนะ
เหรอ
ไม่ได้300มันตกไปแล้วไง1,000ก่อนลงมานี่ไง
เพราะเพิ่มขึ้นแล้วเลทมันเพิ่มขึ้นเพราะว่า
ใช่ใช่
อะไรฮะ
หลายคนต้องหารกัน
พี่นั่นมี10 กว่าคน พี่คนละไม่ถึง100พี่ก็เอาเหรอพี่เหรอ
เอาโอเคหมดตอนนี้
ชั่วโมง
<laughs> ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้าน
ให้พี่มาทำอะไรเหรอ
มาเป็นทัดดาวบุษยา เป็นทัดดาว
เหรอ
แต่ว่า เราต้องปลอมตัวมา
ติดหนวดได้ไหมฮะ
ใส่หนวด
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 เหรอ
ใส่หนวดปั๊บเราจะเป็นไอ้สินทันทีเลยคนขับรถ
ไอ้สินชื่อในสิน
พอถอดหนวดปั๊บจะเป็น
ทัดดาว
ทัดดาว
เอ๊ะมันเกิน 1,000แล้วนะเนี่ย
แต่ พี่โย
คะ
พี่โย พี่กลับได้นะครับ
อุตส่าห์เดินลงมาพี่เท่ง
พี่ลงมาแล้ว
เมื่อยนะ
พูดคำไหนต้องคำนั้นไม่รู้ฉายาคนพี่งกมากเลยนะ
อ๋อ พี่ไม่ต้องบอกหรอกครับผมรู้ฮะ ตอนนี้พี่โย
หนวดครับ
ขออนุญาต
อ่ะหนวดอ๋อนี่หนวดเหรอ
หนวด
จะได้ไม่ต้อง สัมผัส
พี่โยเทสก่อน
ทำไงคะ
ไม่ใส่หนวด จะเป็นทัดดาวบุษยา
นี่
ไม่ใช่ทัศวรรณเหรอ
พี่อูมลงมาแทนมา
รออีกนานนะ เขาจะเปลี่ยนตัวกันได้เนี่ย
อ๋อพี่อูมนานกว่า
พี่ สองเพลงอ่ะ เอาเถอะเอาเถอะคนนี้แหละดีแล้ว
อ่ะ
ถ้าไม่ใส่หนวดจะเป็นทัดดาว
ทัดดาว
จะพูดเพราะ
ค่ะ
ท่านชายชื่ออะไรนะ
ฮะ
ท่านชายชื่ออะไรนะ
เขายังไม่รู้ท่านชายชื่ออะไรโอ้ยแต่ละ
ท่านชายก้อง
อะไรนะ
ท่านชายก้อง
ท่านชายก้องไม่มีหนวด
มีหนวด
ท่านชายก้องคะ
ท่านชายก้องค่ะ
แต่เวลามีหนวดปั๊บ
เจ้าฮะ
นี่มืออาชีพ
มืออาชีพมืออาชีพ
ใช่ป่ะ
ท่านชายฮะ
โอเค
อ่ะ พี่ก้องเปลี่ยนชุดแล้วครับผู้กำกับครับ
โอเค
ผมต้องเปลี่ยนชุดไหมฮะ
ไม่ต้อง
ตัวอะไรวะเนี่ย
ขี้ข้าไม่มีชุด
เป็นเสม็นเชียว อ่ะ
โอเค
ค่ะค่ะมา
เปิดตัว ท่านชายก้อง
แล้วตอนนี้มีหนวดยัง
อะไรนะ
มีหนวดยัง มีหนวดหรือยัง
มี
แป๊บนึง
แป๊บนึง พี่เอาฮาถึงไหนพี่ พี่เดินธรรมดาของพี่เนี่ย
เขาบอกให้เดินให้เข้ากับดนตรีที่มันยิ่งใหญ่
ก็ ไม่ต้องเลยว่า ท่านชายต้องสุขุม
สุขุมสง่าผ่าเผยใช่ไหมฮะ
พี่เดินเหมือนจะมาทำนาทำไร่อย่างเงี้ย เดินมา
จะ
อะไรฮะ
ซ้อนมอไซค์
นั่งอย่างนี้นะฮะ
ท่านชาย
ครับ
ต้องนั่งไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์
อ๋อ
อ๋อ
เป็นรถเก๋ง
รถเก่งรถเก่ง
ผมเห็นไม่มีเก้าอี้ไม่มีอะไรนึกว่ามอไซค์
เนี่ยเราเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
เอะอะก็ขึ้นคอมขึ้นคอม
เฮ้ยเห็นไม่มีเบาะไม่มีพวงมาลัยอะไรเลย
ก็ยังไง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นะอ๋อ
ยังนะฮะ
เดี๋ยว
ครับครับครับ
พี่โยจะเป็นผู้ชายเป็นไอ้สิน
ว่า
ในสิน
เป็นคนนายสินเป็น
ในสี
คนขับรถ
คนขับรถ
ขอรถเบลเล่นะฮะเบลเล่
ไปเล่นะฮะขอรถหน่อยครับ
เบาะรถเบนเล่
อุปโลก
เป็นเบาะฮะ
นี่คือเบาะรถใช่ไหม
จินตนาการว่านี่คือเบลเล่
เบาะที่นั่งฮะ
เบลเล่ ทัดดาว
ตัดดาว
เห็นท่านชายมา สบตานิดนึง
นิดเดียวไง
นิดเดียว
อันนี้พูดไงนิดเดียว
เนี่ย ดารารู้มากไปเรื่อย
อ้าว ขอตบนิดเดียว นิดเดียว
คิดในใจ
คิดในใจ
ฉันอยากจะรู้นะ ว่าเธอเป็นคนยังไง และแล้ว ทัดดาวก็ไปเปิดประตูให้ท่านชายก้องนั่ง เฮ้ยรู้ว่า
เฮ้ยเก่งนะ รู้ด้วยอ้อมรถมา
เชิญฮะ
ครับ
ท่านชายอันนี้รถเบลเล่
ครับ เอาเหรอฮะ
มันเหมือนท่านชายข้ามคันนา
รถออฟโรด
มันเหมือนท่านชายลงเรือหางยาวอ่ะ
อ๋อผมนึกว่าแบบเป็นออฟโรด
รถฮะ
บุษยา
ทัดดาว
เข้ารถ
เข้ารถ
ขึ้นรถขึ้นรถฮะ
ขึ้นรถ
อ๋อโอเคโอเค
เขาพูดผิดฮะ
เข้ารถ
พี่โย
ฮะ
เข้าขึ้นมันก็เหมือนกันแหละ
ไม่เคยพูดคำว่าเข้ารถเลย
อ๋อขึ้นรถ
อ่ะใครเคยพูดไหมคะเข้ารถเข้ารถไม่เคย
แป๊บนึง พี่โยต้องการอะไรกับผม เอาชนะน้องเหรอ
เอาชนะ
อ๋อ ขึ้นรถใช่ไหม
ขึ้นรถ
ทัดดาวขึ้นรถ
ตกลงให้เป็นทัดดาวหรือเป็นไอ้สิน
เรารู้จักทัดดาว
ทัดดาว
อ๋อ
ไซโนโยขึ้นรถ
ขึ้นรถ
โอ้โหเบลเล่ประตูกระจอกมากเลยเนี่ย
อ่ะ
ปิดประตูด้วย
เห็นไหม ละเอียด
สตาร์ทรถ เบลเล่ไม่มีกุญแจ
เดี๋ยวนี้มันเป็นแบบ push start ฮะ
เคย
กดปุ่มกดปุ่ม
เจ้าฮะ
กดปุ่มมาสตาร์ทมือฮะ
กดปุ่มสตาร์ท
โอเค
กดปุ่ม
เสียงรถด้วยเสียงรถด้วย ท่านชาย
ครับ
เอา
ผมต้องซื้อใหม่แล้วล่ะ
ผมว่าไหนๆเราผ่านตรงนี้แล้วแวะถ่ายรูปกับแพะก่อนเลยไหมฮะ แวะลงถ่ายรูปกับฟาร์มแกะฟาร์มแพะก่อนไหมฮะ ก่อนจะออกเดินทางแวะถ่ายรูปแป๊บเดียวให้อาหารหน่อยให้อาหารแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นมาใหม่
เสียงดังไงเขา
อายเขา
บอกก่อนสิ
บอกเขาก่อนสิ
เดี๋ยวผมทำเสียงรถให้
โอเคโอเค
สตาร์ท เบลเล่จะเงียบ
อืม
เรียบร้อยแล้ว ลองเหยียบคันเร่งดิ โอ้โห เหยียบหรือถีบ ซึมซึม สายตามองทางซ้ายมองไปที่กระปุกเกียร์กระปุกเกียร์
เกียร์ไง
กระปุกเกียร์
ผู้กำกับช่วยพูดชัดๆเลย มองไปที่
กระปุกเกียร์
ครับผม
แล้วก็ จับหัวเกียร์ใส่
อันนี้หัวไม้ผมครับ
โอ้นิ่มไป
ท่านชายกล้องฮะ
ครับ
ถ้าเขาไม่จับหัวใหม่เขาจับหัวเข่าแล้ว
อ๋อ
เราก็ให้เขาหน่อยดิ
ให้ยืมเป็นหัวเกียร์ก่อน
ใช้เข่าเข้าเกียร์ซะแล้ว
ครับครับ
ยืมหน่อยขอทัดดาวยืมหน่อย
จับหัวเกียร์ ใส่เกียร์ไปที่ N
เกียร์ว่าง N ก็คือว่าง
N ว่าง
P จอด
P มึงก็ไปได้เหมือนกัน กูก็ลืมมันเป็นตัวอะไรเนี่ย
D
อ๋อดี
drive
โยกไปที่ตัวดี โยก
อ๋อ
พี่โย
เกียร์กระปุกวะเนี่ย
ดีมันโยก มันโยกนี่
มันขับเกียร์กระปุกยังไงก็ไม่รู้
ไม่ได้ขับรถงานเราเนี่ย
ในศิลป์ถ้าทางในศิลป์ไม่ได้ขับรถในเส้นมานานนั่นเนี่ย
พระเอกเริ่มสงสัยแล้ว
ถูหัวเกียร์ไปถูหัวเกียร์มาอยู่นั่นเดี๋ยวเกียร์ก็พังหมดหรอก
ขออภัยครับ
ถูคันเกียร์ได้ป่ะ
ในศิลป์ถูคันเกียร์ไปถูคันเกียร์มาเดี๋ยวเกียร์หัก
เหมือนคุณชายจะรู้ตัวแล้วว่ามีอะไรเกิดขึ้นชอบ
มีพิรุธ
ไม่ชอบมาพากลแล้ว
ทัดดาวเฮ้ยเดี๋ยวเขาจับได้ จับหัวเกียร์จับหัวเกียร์แบบกระชับ แล้วก็ดึงมาที่
P
พีจอดด้วยเหรอ ไอ้พันไม่ได้ยึดไปวะ
อ่ะผู้กำกับกับผู้ช่วยไปคุยกันก่อนดีไหม
ดีดี ดี
ดึงหัวเกียร์มาที่ดี
ดี
แล้วก็เหยียบคันเร่ง เนี่ยเกิดมาไม่เคยเห็นเนี่ยคนเหยียบคันเร่งขาซ้ายเนี่ยฮะ ขาขวาพี่โอ
ถนัดซ้าย
อ๋อขาซ้าย
แล้วพี่โย แล้วพี่โยเหยียบคันเร่งซ้ายแล้วเวลาเหยียบเบรกพี่โยอย่างนี้นะ อย่าบอกว่า อย่างนี้เหรอ เฮ้ย พี่โยทำได้
พี่เหยียบคันเร่งนี้พอมันจะเบรกพี่ก็อยู่อย่างนี้
ผมไม่เคยเห็น เฮ้ยมันได้เหรอ
พี่โยขับรถหรือพี่โยจะพับเพียบ
แล้วพี่โยขับแบบนี้มีใครนั่งกับพี่ไหมนะ
อ่ะไม่มี
ขับไป ขับ
ขับไป
บรรยากาศชิวๆ ท่านชายกล้องมองเอ๊ะ มีพิรุธนะ ก็ไม่สงสัยแล้วมองข้างหน้า โค้งซ้ายโค้งซ้าย โค้งซ้าย พี่โย จะฝืนแรงโน้มถ่วงเหรอโค้งซ้าย
ขนาดซ้าย ขนาดซ้ายไง
โค้งซ้ายโค้งซ้ายโค้งซ้าย ทางตรง โค้งขวา ทางตรง ขึ้นเนินเฮ้ย เจอลูกระนาด
มันมีในบทเหรอ
มี มองทางโยกชนหรอก ขับตรงไป โค้งซ้ายอีก โค้งขวา ทางตรง
มีจอดพักไว้เนี่ย
ไม่มี ลอดอุโมงค์ เปิดประทุน เปิดประทุนกดเปิดประทุน อันนั้นมันแอร์
หนาวนะหนาวมีหนาวแล้ววันนี้
เปิดประทุน รับบรรยากาศ เจอกิ่งไม้ ยัง ไม่มาเลย เจอกิ่งไม้ กิ่งไม้ กิ่งอำเภอ ท่านชายกิ่งอำเภอไม่ลง
ขี้ข้ามาตรงไหน
อะไรนะ
ขี้ข้ามาแต่ยัง
ยัง รถเริ่มเบาๆ แต่แล้วรถก็จอดสนิท ไม่จะเป็นเลขดังนี้ไม่ไปซื้อจริงนะ ฝนตก ทุกอย่างในรถ ทำไม่ได้น้ำมันหมด
ประตูก็เปิดอยู่นะ
ประตูเปิดอยู่ ฝนตกเสร็จแล้ว ฝนเจอหนวด หนวดหลุด
ฮะ นี่เธอเองเหรอทัดดาว
เอาหนวดขึ้นมาปิด
อ้าวไอ้สิงห์นี่หว่า ที่มองกัน
ไม่รู้จริงๆเหรอเนี่ยนั่งมาตั้งนานเนี่ย
ทัดดาวถามว่ามีอะไรครับนาย
มีอะไรครับนาย
ทำไมปล่อยให้น้ำมันหมดเงี้ย
อ๋อผมไม่รู้ครับ
ผมไม่รู้ครับ
ที่หลังเติมให้เต็มไว้นะ
พอเผลอหน่อยก็หนวดหลุดอีก
นี่เธอเองนี่ทัดดาว
เอาหนวดขึ้นมา
อ้าวไอ้สิงห์นี่หว่า
ยุคนี้น้ำเน่าจริงเลย
เดี๋ยว เล่นเกินพันแล้วอะ
พี่โย
เกินค่าตัวแล้วอะ
พี่โยจะเอาเท่าไหร่
2,000
2,000 พี่โยกลับไป
ต่อเจะจบแล้ว
ต่อเอาให้จบ ฝนตกหนักเลย หนวดหลุด
อ้าวทัดดาวเธอมาอีกแล้วนี่
หนวดหลุด มองหน้า
ไอ้สิน
เอ้ยใส่หนวดใส่หนวด
เอาทัดดาว
หนวดหลุด
ทัดดาว
หนวดติด
ไอ้สิง
หนวดหลุด
ทัดดาว
หนวดติด
ท่านชายเป็นอัลไซเมอร์
สุดท้ายคือ หนวดหลุด
หลุดเลย
เมื่อมองอะไรข้างๆเนี่ยมองนู่น
ทัดดาว
หนวดหลุด
ก็มองตรงกลาง
มองหนวด
หลุด
ที่แท้ก็เธอนี่เองอะทัดดาว
ไม่ใช่หนวดติดอีกปั๊บ
เอาไอ้สิน
เพลงร้องเพลงว่า
แกเป็นใครจับฉันมาทำไมแกต้องการอะไร
แป๊บหนึ่ง
ฮะ
ท่านชายไม่หลับไม่นอนดูแต่TikTok เลยนะ
ถ่าย TikTok
แกเป็นใคร
แกเป็นใคร
ต้องการอะไร
ต้องการอะไร
ทัดดาวก็เลยตอบว่าฉันเป็นมนุษย์ต่างดาว
ฉันเป็นมนุษย์ต่างดาวเอา
ใช่
สุดท้ายคือหนวดหลุด ทั้งคู่มองตากัน
ทัดดาว
หืม
เธอนี่เอง ฉันตามหาเธอมาตั้งนานแล้ว
ฉันนึกไม่ถึงเลย
ฉันนึกไม่ถึงเลย
ว่าเธอจะปลอมตัวมา
ว่าเธอจะปลอมตัวมาเป็นไอ้สิง
ทัดดาวบอกว่า ท่านชาย
ท่านชาย อืม
อะไรเนี่ย ทำไมไม่พูดอะไรสักหน่อย
โอ้
เออ
ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกัน ไม่ใช่ต่อให้ดีทั้งคู่มองตากัน ให้บรรยากาศพาไป
อืม
เสียงเพลงลอยตามลมมา ท่านชายกับท่านดาวครับ
ค่ะ
กรุณาขึ้นทอดผ้าบางสกุลนะฮะ นี่จะบ้าเฮ้ย
ยังไม่มีตะยังไม่ตาย
เพลงโรแมนติกสิโรแมนติกอะ
โรแมนติกซึ้ง
อ่ะ
ทั้งคู่มองตากัน
ยืนไหมต้องยืนคุณต้องยืนเป็นฉากสำคัญ
อ๋อยืนได้
เพราะรถเปิดประทุนแล้วนี่
โอ้ทุนละ
รถเปิดประทุนแล้ว
ยืน หัวโผล่มาจากรถประมาณครึ่งนึง
โผล่มาครึ่งตัว
ใช่
สูงสูง
สิบล้อผ่าก็มองอ่ะ ทั้งคู่มองตากัน มันเป็นความรักที่บริสุทธิ์ เป็นความรักที่ต้อง เสาะหาซึ่งกันและกัน ออกนอกรถแล้ว อยู่ในรถ
ไม่เปิดประตูด้วยนะ
เนี่ยแล้วก็บอกเล่นเกินพันไง ทั้งคู่มองตากัน และแล้ว เธอทั้งสองคน ใบหน้า ใกล้เข้าหากัน ค้างจบพอ จบ
อะไรวะ
อะไรวะ
จบแล้ว
จบแล้วเหรอยังไม่ได้จูบนางเอกเลยอ่ะ
เออ
ให้คนดูคิดแทน
จินตนาการเอา อ๋อ
ไม่ไปจุ๊บกันคนดูก็ไม่ได้คิดเลยให้คนดูคิดแทนเอา
อืม อืมจินตนาการไป
โอเค
นะฮะ
2,000
พี่โย
พี่พูดจริงนะ
พี่มาขออะไรกับผมอ่ะ
เออพี่ไม่ได้พูดเล่น
อือฮึ
ผมก็พูดจริงผมไม่มีให้พี่ พี่ต้องไปขอพี่จิกพี่ตาโน่น
ๆนั่งนั่งนั่งอยู่นี่ป่ะ
เขารู้ว่ารอบนี้เขาเสียเงินเขาไม่มาหรอก โธ่
แล้วมาทำไมเนี่ย
มาดูฟรีแหม ผมรู้ ไม่ได้มาคนเดียวหรอกมาเป็นกลุ่มเลย ปรบมือกับพี่โยนะคร
ครั
บั
บ
พัชรวรรณเสนีพงศ์ครับพี่โยขอบคุณครับพี่
เดี๋ยวมีของ พี่เท่งพี่เท่ง เดี๋ยวพี่ก้องมีของมอบให้ด้วยพี่ก้อง
อ่ะ พี่ก้องมีเลย
ครับมีของมาให้อมครับ
ฮะ
อะไรอ่ะ
อะไรนะ
อ๋อลูกอม
นี่ไง
ลูกอมของ
อ๋อ
ลูกอมคุณพระช่วย
คุณป้าช่วย
อ๋
นี่
ขอบคุณค่
ให้พี่โยครับขอบคุณนะค
อ
ะ
รับ
น้อยไปไหมฮะ
ฮะ
มีแค่ขวด
จะให้อะไรอมอีกเหรอครับ
ไม่ใช่
อ๋อ
แป๊บนึงแป๊บนึง
คนเดียวเหรอมาหลายคนค่ะ
มาตั้งหลาย
อะไรนะ
เดี๋ยวแจกครบคนเลยครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ขึ้นไปแจกครบคนเรามี
คน
ไม่รู้
หลายอันนี่ด้วยอันนี้ด้วยครับ
ว่าเขาเป็นการแสดงหรือเปล่า
ขอบคุณครับ
เอา โอ้นี่ โอ้
โอ้อะไรเนี่ย
เหมาะมากเลยนะ มียาดมมียาหม่อง
บอกเหมือนรู้เลย พี่ก้องครับอีกหนึ่งชิ้น
นี่ครับ รับไว้ได้ผมช่วยถือให้
ครับ
โอ้นี่ของสุนทราภรณ์
โอ้ดูเลยนะฮะ
เพลงรักเพลงแผ่นดิน
อืม
อันนี้หนักนี่หนัก
ครับผม
โอเค
อืม
พี่โย
ค่ะ
ผมขอถามความรู้สึกจากพี่แทนกับทุกท่าน วันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้ถ้าไม่มีเท่งจะสนุกกว่านี้
โอ้โห
สน
สนุกุนะ
ก มีเท่งเนี่ยสนุกจริงๆออกมาก็ฮาแล้วฮาขี้แตกขี้แตนเลย
โอ้ เห็นพี่ๆผมไม่ได้เอ่ย
โอ้มากันเยอะมีใครบ้าง
ชื่อ มากันทุกปีนะ
เออ
โดยเฉพาะรอบฟรีเนี่ยเจอหน้าเป็นประจำเลย
แน่นอนเพราะพี่ชอบของฟรี
อ่ะผมเบนกับพี่โยนะครับ
ขอบคุณครับพี่โยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวได้ให้คนเอามาให้เนี่ย
อันนี้วางได้แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวให้น้องไปส่งเดี๋ยวน้องไปส่งนะครับ อืมครับผม
ครับ
ครับ อืม
ครับ
เป็นที่เรียบร้อย
สนุกสนานร่วมกันนะครับผม
ข้างบนมีบอกพี่โยว่านับของให้ครบด้วยนะ
โอ้โห
อย่าให้ขาดเกินได้แต่อย่าให้ขาด
ครับผมปรบมือให้กับพี่ก้องนะครับ
ขอบคุณครับพี่ก้องคร
ขอบพระคุณครับขอบคุณคัรับครับผมขอบคุณครับ
บ
น่ารักมากเลยนะครับ